โมชั่นผ่อน 1,000 ทุกคันครับ ดาวน์แค่ 1,000 บาทด้วยวันนี้นะครับเราก็มาจัดให้ 4 คันนะครับผม คันแรกเลยครับ MG5 โคตรสวยไมล์หลักหมื่นรถปี 2022 ครับ รถคันนี้แค่ 6 เดือนเอง อายุน้องเขาเพิ่งเกิดมานะฮะใหม่ๆ สวยๆอ้อๆเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนที่บอกครับ ดาวน์ 1,000 ผ่อน 1,000 บาทครับ MG สวยไปเลยนะครับ มาต่อด้วย MG3 ครับ ตัวนี้ก็น้องใหม่ไฟแรงเหมือนกันนะตัวนี้ก็ปี 2020 21 โอ้โห หมดนี่ปี 2020 21 หมดเลยนะครับ มีคันนั้นอ่ะ 22 นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับ งวดปกติอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันนะ แต่เหมือนที่บอกครับปีนี้ผมให้พี่ผ่อนแค่1,000เดียว เดี๋ยวส่วนต่างผมจ่ายให้ แล้วก็ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทนะครับผมนะ แล้วก็มาต่ออีก 2 คันนะพี่ MG ตัวนี้เป็นตัวหน้าเก่า อันนี้เป็นตัวหน้าใหม่ แต่ตัวนี้จะให้ดูว่าเป็นตัวออโต้นะ ให้ดูครับออโต้ แล้วก็มาพร้อมเงื่อนไขที่โคตรพิเศษครับพี่ ตัวนี้นะครับออกรถ 1,000 งวดปกติจะอยู่ 9,000 10,000นะ แต่ปีนี้ผมให้พี่ผ่อนแค่ 1,000 ก่อนนะ โอเคไหม หรือจะแลกส่วนลด 100,000 ก็ได้แล้วแต่พี่สะดวก และตัวใหม่ล่าสุด คันนี้ก็สุดเด็ดเหมือนกัน ออกใหม่7เกือบ8นะ โอ้โห หายไปเกือบครึ่งครับ รถใหม่หลักพันนะ3,000นะ คันนี้ก็เหมือนกันครับพี่ ออกรถ 1,000 ผ่อน 1,000 ตลอดปีนี้ ปีหน้าก็8-9,000นะใช่ไหมแต่ปีนี้ผมจ่ายให้ก่อน พี่ผ่อนแค่ 1,000 บาทนะ รถทุกคันการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่สักคัน และรับประกันจากศูนย์อีก 2 ปี 20,000 โลทั่วประเทศทุกคันนะครับเป็นไงสุดยอดไหม นะครับ สบายใจได้เลย ไม่สะดวกมาผมเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศนะครับ อันนี้คือสบายใจได้เลยซื้อกับผมนะครับ ออกง่ายครับ บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำ อนุมัติภายในวันเดียวด้วย ใครสนใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับ คนซื้อได้โปรโมชั่นออกรถ 1,000 ผ่อน 1,000 หรือส่วนลด 100,000 ส่วนคนแชร์ได้
10,000
ใครสนใจสิทธิ์สายแรกนะครับ โทรมาที่เบอร์
0845337544 ครับ
หรือ add ไลน์มาที่ @topkk นะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ